ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการใส่คีย์เวิร์ดให้กับภาพนะคะ โดยไม่ต้องใช้โปรแกรมอะไรเลยนะคะ ซึ่งทำให้การทำงานของเรามันเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ เริ่มแรกเลยคือเปิดไฟล์ภาพของเราขึ้นมาค่ะ เลือกภาพที่เราต้องการที่จะใส่คีย์เวิร์ดนะคะ ยกตัวอย่างในภาพนี้คือทำการปรับแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะส่ง ไปขายเว็บ Microstock แล้วค่ะ ภาพนี้ก็คือเป็นภาพแตงโมที่อยู่ในสวนนะคะ มันจะมี 3 ส่วนด้วยกันที่เราต้องใส่เข้าไปนะคะ 1 ก็คือชื่อภาพ 2 คือคำอธิบายภาพ แล้วก็สุดท้ายเป็นคีย์เวิร์ดของภาพนะคะ เริ่มแรกเลยคือในบรรทัดแรก title นะคะ title คือชื่อของภาพ เราใส่ลงไปเลยว่ามันคือภาพอะไร ยกตัวอย่างนะคะ ตัวนี้ใส่เรียบร้อยแล้ว copy มาเลย ดูภาพนี้ยังไม่ใส่ใช่ไหมคะ title เป็นชื่อภาพใส่ลงไปเลย ในส่วนที่ 2 ก็คือเป็นส่วนของ คำอธิบายของภาพ นะคะ เราก็อธิบายไปว่าภาพของเรามันคือภาพอะไร อย่างนี้ก็คือเป็นภาพแตงโมที่มันอยู่ในสวนใช่ไหมคะ แตงโมที่มันเป็นลูกเล็กๆ แล้วก็ตั้งชื่อลงไปเลย ในส่วนสุดท้ายส่วนที่ 3 ก็คือส่วนของ keyword หรือว่าแท็กนั่นเอง ใส่คีย์เวิร์ดตรงนี้ตรงหัวข้อที่เป็น คำว่าแท็กนะคะ ตรงนี้คือคีย์เวิร์ดของมัน เราจะทำการ copy keyword จากภาพนี้ เอาใส่ตรงภาพนี้ keyword วาง เซฟก่อน ยังไม่มา อันนี้คือชื่อภาพ เห็นไหมคะ keyword มาแล้ว นี่ชื่อภาพ แล้วก็ตรง subject เป็น คำอธิบายภาพ เสร็จแล้วทำการเซฟค่ะ เซฟชื่อ ลองดูว่ามันมาไหม เห็นไหมคะ มาแล้ว ชื่อภาพ คำอธิบายภาพ แล้วก็คีย์เวิร์ด สมมติว่าเราอยากจะ ใส่คีย์เวิร์ดให้กับภาพที่มัน มีลักษณะที่ คล้ายกันนะคะ สมมติว่าเป็นแตงโมตัวนี้แต่งมาเรียบร้อยแล้ว ดีง่ายๆก็คือทำการคลิกแล้วก็ Control แล้วก็คลิกภาพที่เราต้องการที่จะใส่คีย์เวิร์ดที่มันมีลักษณะคล้ายคลึงกันนะคะ แล้วก็คลิก คลิกแล้วก็ นี่ค่ะ ตรงแท็บข้างล่างมันก็จะมีมาเหมือนกัน เป็นชื่อภาพ อยู่ที่ในหัวข้อ title คำอธิบายภาพจะอยู่ในหัวข้อของ subject แล้วก็สุดท้าย keyword จะอยู่ในหัวข้อของ tag นะคะ แค่นี้พอเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการเซฟค่ะ เรียบร้อย ภาพเราก็จะ มีคีย์เวิร์ดฝังไปในภาพ สมมติเราจะส่งในเว็บไหน คีย์เวิร์ดนี้ก็จะ ฝังไปกับภาพด้วย ไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาคีย์เวิร์ดใหม่นะคะ แต่วิธีการนี้มันอาจจะ ใช้ไม่ได้ 100% ก็คือหมายความว่า ชื่อคำอธิบายอาจจะไปแต่ keyword อาจจะไปไม่ครบนะคะ บางครั้งเจ้าของคลิปก็เป็นเหมือนกัน ก็เลยจำเป็นต้องไปใช้โปรแกรม Adobe Bridge ซึ่งเป็นโปรแกรมที่แถมมากับ ตระกูล Adobe เวลาเราเช่าโปรแกรมของเขานะคะ เป็นโปรแกรม แถมมาไว้ใช้เปิดไฟล์ภาพต่างๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ